สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีตัดผมทรงแบบนี้นะครับ สำหรับผมหยิกแล้วก็งอนะครับ ว่าตัดยังไงครับ นี่คือตอนตัดเสร็จนะครับ ลูกค้าให้โจทย์มาบอกว่าเอาสั้นๆนะครับ ผมก็ออกแบบตัดได้ประมาณนี้ครับ ก่อนตัดนะครับ ขอฝากใบมีดโกนไว้ด้วยครับ ใบมีดโกนยินลิตลอนดอนบิดนะครับ ยินเล็ตลอนดอนบิดนะครับ รุ่นนี้คมครับ ใช้ดีครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ทำผมทั่วทั่วไปนะครับ ใกล้บ้านท่าน มาดูขั้นตอนการตัดครับ ผมจะขึ้นทรงด้วยเบอร์ห้านะครับ ผมจะใช้เบอร์ห้าไถให้มันสั้นก่อนนะครับ ด้านข้างจะไถเป็นเปิดข้างเลยนะครับ ดูขั้นตอนเอานะครับ ที่จริงเราจะซอยด้านบนก่อนก็ได้นะครับ ซอยสั้นก่อนก็ได้ แต่ผมจะตัดให้สั้นก่อนครับ ทำให้ผมมันบางให้สั้นก่อน เวลาซอยด้านบนมันจะง่ายครับ ไถตรงๆกันเลยครับ ไม่ต้องกลัวเสียทรงครับ ยังไงก็ไม่เสียทรงครับ ครับหายตัวฝั่งนี้ <laughs> หายตัวฝั่งนี้ครับ ลอดลอดใต้มุมกล้องนะครับ ด้านหลังก็ไถเผยขึ้นเลยครับ เผยตรงๆขึ้นเลย สูงกว่ารองทรงสูงนะครับ ด้านหลัง แต่จะสูงยังไงมันก็ไม่เสียทรงนะครับ เพราะว่าความยาวมันจะอยู่ที่เบอร์ห้านะครับ มันก็สามารถตัดเป็นรองทรงได้เหมือนเดิมครับ ดูขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงขอบอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ เราไว้เก็บรายละเอียดทีหลังนะครับ ผมจะทำให้ผมมันบางให้มันสั้นก่อนนะครับ จะได้ตัดง่ายๆที่จริงผมหยิกงอมันต้องตัดสั้นๆครับ มันค่อยจะสวยครับ เอาความงอออกให้หมดนะครับ มันจะดูดีครับ ด้านนี้ก็ตัดเหมือนกันครับ กับด้านที่ตัดที่ผ่านมานะครับ ไถตรงๆขึ้นเลยนะครับ ดูครับกรอบทรงนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ กรอบทรงอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าผมงอครับ แต่พอดูออกครับ เห็นไหมครับ นี่คือกรอบทรงนะครับ ฝากอีกทีครับใบมีดโกน Gillette London Bridge ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ผมใช้แล้วติดใจนะครับ เพราะว่าคมคมมากครับ เราจะเก็บด้านข้างก่อนหรือว่าด้านบนก่อนก็ได้นะครับ หลังจากที่เรา ที่เราขึ้นทรงไว้แล้วครับ ผมจะขอตัดด้านบนก่อนครับ แวบมาฝั่งนี้ <laughs> ลอดมุมกล้องนะครับ ลอดผ่านมุมกล้อง ฉีดน้ำไม่ทั่วนะครับ แต่อย่าฉีดเยอะเกินนะครับ เอาเอาพอแบบให้มันหมาดครับ มาดูด้านหน้าครับ ความยาวผมจะเอาไว้ ประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันจะ ตัดพวกที่งอออกพอดีครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ตัดผมงอต้องใจเย็นๆนะครับ ตัดช้าๆครับ เพราะว่า มันจะโดนมือได้นะครับ เพราะว่าผมงอครับ ผมเคยโดนครั้งหนึ่งแล้วครับ โอ้เลือดอาบเลยครับ ต้องตัดช้าๆครับ เห็นไหมครับ เวลาเราจับผมขึ้นมันก็จะพับลงครับ มันจะทำยากครับ ขั้นตอนการซอยด้านบนผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ สามารถ ไปย้อนดูได้นะครับ ขั้นตอนการซอยด้านบน นี่ผมก็จะซอยไปเลยครับ ตามสเต็ปเลยครับ ตะกี้ได้ช่อกลางแล้วผมก็เอาช่อขอบครับทีนี้ ไล่มาครับ ให้เชื่อมกับขอบครับ ทำมือโค้งตามรูปศีรษะนะครับ เห็นไหมครับ พอดีความ ความงอออกไปครับ โค้งมาแบบนี้ครับทีนี้ครับ ทำมือโค้งๆไว้แล้วก็ ตัดตามไกด์ไลน์ที่เรา ตัดไว้ก่อนหน้านี้ครับ เห็นไหมครับ ดูขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ด้านนี้ครับทีนี้ครับ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ตัดมาใส่ไกด์ไลน์ตรงกลางที่เราทำไว้ก่อนนะครับ มุมนี้ โค้งมาใส่ขอบนะครับ โค้งลงมาใส่ขอบนะครับ นี่คือรองทรง ผมจะตัดเป็นรองทรงสั้นนะครับ <coughs> หลังจากซอยเสร็จแล้วเราให้หวีด้านหน้าลงมาเช็คนะครับ หวีลงมาตรงๆนะครับ ตรงไหนยาวกว่าเพื่อนเราก็ตัดออกให้เท่าๆกันเลยนะครับ ครับ เล็มเฉพาะปลายนะครับไม่ใช่ตัดตรงเป็นหน้าม้าครับเล็มเฉพาะปลายนิดๆนะครับ ครับ ใกล้เคียงกันแล้วครับ ด้านนี้บ้าง อืม กูหวีเช็คดูครับ มาซอย เก็บรายละเอียดอีกรอบนึงครับเช็ครายละเอียดช่วงกลางครับว่าตรงไหนเท่ากันไม่เท่ากัน ครับถ้าเราคีบขึ้นมาถ้ามันไม่เท่ากันมันก็จะ ยาวกว่าเกณฑ์นะครับเราก็เล็มออกนิดนึงครับ คือการเช็คนะครับ ถ้าเราซอยได้เราจะจับคีบไปทางไหนมันก็จะเท่ากันไปหมดนะครับ นี่คือการเช็คอีกด้านหนึ่งด้านข้าง เห็นไหมครับนิดนึงมันไม่ไม่เท่ากันครับ ก็เลยบอกให้เท่ากันนะครับ เช็คด้านนี้ด้วย เห็นไหมครับนิดนึงครับ เช็คทุกด้านครับเพราะว่าผมงอมันค่อนค่อนข้างจะตัดยากครับ นี่คือซอยทั่วแล้วครับ ต่อไปผมจะใช้กรรไกรฟันปลานะครับ สับให้ทั่วครับ สูตรเดิมครับ หนึ่งถึงสอง เซนครับสับให้ทั่ว ตรงไหนบางไม่สับนะครับสับเฉพาะช่วงที่หนานะครับ ตรงไหนหนาก็ย้ำให้มันกลมกลมกลืนกันนะครับ สับทีละเซนเป็นหน้าเป็นหน้าครับไล่ไปเรื่อยๆครับ สับให้ทั่วครับ ด้านหลังก็เป็นลูกศิษย์นะครับกำลังตัดผมรองทรงครับ ตัดอย่างสวยแล้วครับ คือสับให้ทั่ว ผมติดหน้าลูกค้าเราก็ต้องรีบตัดรีบปัดออกทุกครั้งนะครับ เราก็หวีเช็คดูครับว่ายังมีส่วนที่หนาที่บางไหมกลมกลืนกันไหม สับทั่วแล้วก็ถือว่าได้ประมาณนี้ครับ นี่คือเราทำให้สั้นแล้วก็ ตอนนี้ก็จะง่ายแล้วครับทีนี้ครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ ขึ้นทรงครับ ผมจะขึ้นทรงด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ผมจะตัดเป็นรองทรงธรรมดานะครับ รองทรงกลางครับ ทรงด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่คือรองทรงกลางนะครับหรือว่ารองทรงธรรมดาครับ ที่จริงเราจะตัดสูงก็ได้นะครับต่ำก็ได้ครับแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ลูกค้าครับตกลงกันก่อนตัดนะครับ คำว่ารองทรงสั้น จะต่ำก็ได้จะกลางก็ได้จะสูงก็ได้ครับ ขอให้สั้นครับ นี่ผมเลือกเอาเป็นรองทรงกลางครับ ดูขั้นตอนนะครับนี่ประมาณนี้ครับรองทรงกลาง เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับขึ้นทรง ครับเอียงครับเอียงแล้วก็ไถรอบๆครับตามกรอบทรงไปเลยครับ ครับไถย้ำๆนะครับย้ำจนกว่ามันจะเนียนนะครับ ตรงจอนเอาไถเป็นเบอร์ศูนย์เลยนะครับเอาขาวนวลกลมกลืนเลยครับตรงจอนครับ ปรับปรับฟันเชื่อมนิดนึงให้กลมกลืน ตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งครึ่งเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ผมแค่ถอดฟันรองออกแล้วก็ไถให้ จอนออกเฉยครับ ด้านหลังก็ขึ้นเป็นรองทรงครับ เผยขึ้นไป เป็นรอบๆไปครับเผยเป็นหน้าเป็นหน้าไปครับ ด้านข้างก็เหมือนกันครับเผยแล้วก็เอียงครับ ตามกรอบทรงแล้วครับ นะครับช่วงนี้ให้เอียงแบบนี้ครับแล้วก็เผยครับ เอียงช่วง โค้งครับช่วงจอนช่วงโค้งเอียงแล้วก็เผยครับ เก็บรายละเอียดอีกรอบต้องเอียง ถอดฟันรองออกแล้วก็ ไถนะครับไถให้ ขาวแล้วก็ปรับฟันเชื่อมกลมกลืนครับ ต่อไปผมจะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับเก็บรายละเอียดครับ ศูนย์จุดห้า เก็บเฉพาะขอบนะครับขอบนิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆครับ เก็บเศษผมที่ตามขอบผมนะครับ แล้วก็เผยเผยขึ้นครับ ให้ไปเชื่อมกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่เราขึ้นทรงไว้นะครับ ตัดก็ตัดท่าเดียวกันกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า เมื่อกี้นี่แหละครับแต่ว่า จะตัดเฉพาะตรงขอบนิดเดียวครับไม่ได้ยกขึ้นสูงครับ เราสามารถปรับฟันเชื่อมได้ครับถ้ามันยังไม่นวลนะครับ ถ้ายังไม่นวลเราก็ปรับฟันเชื่อม เชื่อมไปหา หนึ่งจุดห้า ได้นะครับ ถ้านวลแล้วก็เอาเลยครับไม่ต้องปรับถ้าไม่นวลแล้วก็ปรับฟันได้ครับ ปรับฟันลงมันก็จะกลายเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเชื่อมไปหาเบอร์ หนึ่งจุดห้า ด้านหลังก็เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า อยู่นะครับ ไล่เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะรอบนะครับ จาก ศูนย์จุดห้า ถ้าเราปรับฟันลงมันจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ มันก็เท่ากับเราเราไล่เบอร์ ศูนย์จุดห้า ปรับลงเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็เชื่อมไปหาเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับมันก็จะกลมกลืนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเอียง ลูกศิษย์ผมตัดเสร็จแล้วครับ นะครับปรับฟันลงเป็นเบอร์หนึ่งครับ ช่วงมันยังไม่นวลครับผมก็ ปรับเชื่อมแล้วก็เผยขึ้นอีกนิดนึงมันก็จะนวลนะครับ เผยมือให้ได้ครับ เผยกับเอียงเผยกับเอียงอยู่ประมาณนี้แล้วครับ เราต้องดูจนไหนนวลไม่นวลแล้วก็ ทำให้มันนวลครับ นี่ครับเก็บรายละเอียดครับ เอาแปรงมาปัดเช็คดูครับตรงไหน นวลไม่นวลครับ ใกล้จะสวยแล้วครับเห็นไหมครับ ที่จริงถ้าอยากให้สวยเราต้องเก็บ เก็บเรื่อยๆนะครับเก็บกว่าจะสวยนะครับ นะครับผมเช็คดูแล้วตรงนี้ยังไม่สวยครับผมเก็บอีกรอบนึง ลูกค้าปวดคอแล้ว <laughs> ต่อไปจะเป็นเบอร์สองนะครับ เบอร์สองผมจะเก็บขอบ ขอบตรงที่เบอร์หนึ่งครึ่งที่ขึ้นไว้นะครับผมจะใช้เบอร์สองเผยเผยนะครับ เผยเฉพาะขอบนะครับ นิดเดียวครับ ผมจะไล่เบอร์ไปจนกว่ามันจะนวลนะครับถ้านวลอยู่เบอร์ไหนผมก็จะเอาเบอร์นั้นนะครับ ถ้าเบอร์สองยังไม่นวลผมก็เอาเบอร์สามมาเชื่อมอีกได้นะครับแต่จะไม่เผยขึ้นสูงนะครับเผยเฉพาะกรอบทรงนะครับ มันก็จะเป็นการเทคนิคไล่เบอร์นะครับ ที่จริงผมต้องเก็บละเอียดให้มากกว่านี้นะครับอันนี้ผมทำพอคร่าวๆให้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพราะว่ามันจะนานเกินไปครับนี่ก็นานแล้วครับตั้งสิบเจ็ด นาทีครับ ผมลักษณะนี้จริงๆถ้าจะตัดจริงๆตัดตัดแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จครับถ้าจริงๆนะครับ เพราะว่าเรารู้ทรงแล้ว นะครับเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ดูรอบๆครับ ขั้นตอนต่อไปเราต้องกันขอบนะครับกันขอบคมๆสวยๆครับ แต่ผมจะไม่ได้กันให้ดูนะครับเพราะว่าเวลามันจะ นานเกินไปครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับหล่อแล้วครับเป็นคนละคนเลย ฝากไว้อีกทีครับใบมะกรูด Gillette London Bridge สวัสดี